รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองนี้มีความหลากหลาย เรื่องราวประทับใจ เกิดขึ้นมากมายที่เมืองนี้ เมืองที่คอยต้อนรับด้วยรอยยิ้มน้ำใจไม่เหือดหายที่เมืองนี้ไว้ทักทายด้วยคำว่าสวัสดี และมีมุมมากมายให้ลองให้เรียนรู้เปิดโลกกว้างไกลเที่ยวไปตามใจฝันไปด้วยกัน ไปกับฉันและเธอ A wonderful Thailand
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ Super Daylight
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wonderful Thailand เที่ยวไทยตามใจฝันครับ
Wonderful Thailand
รายการที่จะเชื้อเชิญชาวต่างชาติได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตแบบไทยๆในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ววันนี้ผู้คนอาจจะงงค่ะว่าทำไมเฟิร์นกับพี่ภาคนี่ถึงมายืนตรงนี้เลย Welcome World Beach Resort and Spa ที่นี่ได้
นั่นน่ะดิ
ทำไมไม่ไปแบบเขาหรือเอ่อไปที่ที่เราแบบเคยไปวัฒนธรรมไทยทำไมถึงมายืนหน้ารีสอร์ทอย่างนี้
คืออย่างนี้คืออย่างนี้พี่จะบอกงี้ว่ารายการเราตอนนี้เนี่ยนอกจากที่คนดูในประเทศ เจ็ดสิบ ล้านกว่าคนเนี่ยนะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย go inter
เขาดู เจ็ดสิบล้านคนที่เขาดูเราหมดเลย
แล้วดูรายการ ดูเรา ดูเราดูเราดูเราเราพูดว่าดูเรา
ใช่
แล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ดูเหมือนกัน
ดูในระบบผ่าน Global Beam
ก็คือโหลดเอาทาง เอ็ม พี โฟร์
โอ้โหเอ็มบอกโฟเก่า ดูใน YouTube ก็ได้ YouTube เราก็มี
ดูใน YouTube ก็ได้ เออ แล้ววันนี้เนี่ยขอบอกว่าเป็นแบบ special มากๆเออ
ค่ะอยากจะบอกเลยว่าเทปนี้เป็นเทปพิเศษเลยเหรอ
เทปพิเศษได้พิเศษ
ว้าวยังไงอะ
วันนี้เป็นเทปสุดท้าย ไม่ใช่
พูดไปล้าง
โอเคโอเค
บ้านเบ้เนี่ยผ่อนไม่หมดเลย
เออเออใช่
วันนี้เป็นเทปพิเศษแล้วแขกรับเชิญของเราล่ะวันนี้แขกรับเชิญจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
อ่าพี่บอกเลย อันนี้ ถือว่าพิเศษมากสำหรับเฟิร์น
ฮะอย่าบอกนะว่าเอามาเอาใจเฟิร์นอะ
เออเอาใจเฟิร์นเลย หลังจากที่เทปที่แล้วเนี่ย เอาใจพี่ไปแล้ว
เรียกได้ว่าพี่นี่อิ่มเต็มคราบ
โอ้พี่เต็มคาบเลย
แล้ววันนี้คือจัดผู้ชายมาให้
เอาโอ้โหพี่นี่พี่ยังไม่พูดน้องยังรู้เลย
อ่ะ
แสดงว่าเนี่ย instinct มันแรง
instinct ดิ
instinct มันแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดหล่อเปล่า
อะไรนะ
หล่อหรือเปล่า
อันนี้แล้วแต่คนมอง แต่พี่บอกเลยหล่อไหมไม่รู้ แต่พี่จัดให้ triple มาสาม
และนี่ก็คือแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเป็นสามแฝดที่เป็นนักแสดงฮอลลีวูดที่เล่นหนังเรื่อง Pacific Rim พวกเขาคือรูบาเทอร์ครับ
ไหนอ่ะ บอกว่าจะพามาเจอแขกรับเชิญหล่อๆอ่ะไหน แล้ววันนี้บอกว่าจะจัดให้น้องแบบเต็มเต็มๆไหน
ไหนอะไรเหรอนี่แหละมาแล้ว
มาแล้วเฮ้ย
จริง
ใช่ป่ะสามคนนี่มา
ใช่ใช่
บอกราคาเขายัง
ไม่บอก
เหมาราคาเหมา
ไม่ต้องเหมาเนี่ยอยู่นี่ my friend hello hello hello
Hello
Nice to meet you.
Hello Hello nice to meet you too. I'm Fern. I come from Thailand. I come from ราชบุรี
I understand that.
Yes.
Yeah.
Completely.
Completely.
เฮ้ย ใช่ป่ะดินี่คือคุณคุณหน้าเหมือนจะเป็นดาราฮอลลีวูด
นี่ดารา
You are
They're from Hollywood.
You are Hollywood star?
Uh, correct.
Correct, yeah, correct. เดี๋ยวไปนั่งคุยกันดีกว่า
นี่นัดดาราฮอลลีวูดมาเจอน้องเลยเหรอเนี่ย
โอ้โห พี่บอกเลยว่าด้วยอำนาจของพี่บารมีหลังจากที่พี่ได้ทำรายการ Waterful ขึ้นมาเนี่ย ก็พี่เนี่ยสามารถที่จะติดต่อเนี่ยดาราฮอลลีวูดเนี่ยมาสัมภาษณ์ได้
โอ้โหสุดยอดเลย
พี่บอกเลยไม่ใช่แค่สามพี่น้องลูบราเธอร์เท่านั้นนะครับ แต่ยังมีอีกหลาย ๆ คนที่อยากจะมาแต่ว่าช่วงนี้คิวรายการเราไม่ว่างจริงๆเอางี้เดี๋ยวเรา
เลดี้กาก้าก็บอกว่าจะมา
<laughs>
แต่คิวเราไม่ว่างให้เลดี้กาก้า
จริงเหรอ
อืม
ดีมากเลย
เดี๋ยวให้เขามายืนหล่ออย่างนี้กันสามคนเอาไปชวนเขานั่งไหมนั่งคุย
โอเค let's talk โอเคนะไปหาไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่านะ
เออไป
All right, let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
มาเลยตามมา Follow me Follow my Instagram three two one sit down.
อ่าโอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเลยละกัน Please welcome Lu Brother สวัสดีครับ สวัสดี
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Thai Culture สวัสดีครับ
เออ เดี๋ยวก่อน โอ้โห หน้าเหมือนกันเดะขนาดนี้สามคนเราไม่รู้เลยเขาชื่ออะไรกันบ้างอะ
She said you you guys very similar.
Very very same เลย
Yourself.
So I'm Lance. I'm the oldest. I'm Mark. I'm the second oldest. And I'm Charles. I'm the youngest.
โอเค remind uh, Lance
Yeah.
แลน
Mars and Charles.
โอ้นี่เขาสามคนนี้ถือว่ากำลัง in trend มากๆ
ทำไม
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ you guys have you ever been to Thailand before?
อืม
No, this is the first time we've been to Thailand, so we're very excited. Uh, We heard a lot of great things about Thailand.
Yep.
I mean, the beaches, um, the food,
Mhm. Mm-hmm.
women.
Yeah. <laughs>
Like me.
Beautiful woman. How is she? How is she?
Very, uh, she's my type.
Yeah. Your
เฮ้ยจริงเหรอ
Oh my God.
Everyone อะพูดแบบเนี้ย Everyone say I'm beautiful.
For for Lance is your type.
Yeah, she's my type.
How about
I, I, I'm not. I'm not so sure. You know.
Up to you ไงก็ up to you but never mind นะ Today I will change your mind.
อ่าอ่าอ่า How about Charles?
I see she claimed me.
เดี๋ยวเราถามว่าก่อนว่าเขาเป็นคนเชื้อชาติอะไร What's your nationality?
Okay, so well, our nationality is uh, Chinese or Vietnamese.
Of course.
อื
Ah,
ม I
yeah.
I your fan เลยนะ
Yeah.
Oh, really?
Oh, right.
Your movie อ่ะ
Ah.
Spider-Man อ่ะ
สไปเดอร์แมนที่ไหนเราจะ บ้าหรือไง
I think that's the wrong movie.
ไม่ได้ไม่ได้เดิน Spider-Man เหรอ
โอ้ยไม่ได้สไปเดอร์แมน
I definitely think she watched the wrong movie.
Yes.
I see remember I see you เลย
No.
Spider-Man
Just because we're red
I don't remember Spider-Man
in, in red suits.
Asian.
Yeah.
It's not a Spider-Man, it's a Pacific Rim, right?
Yes.
Yeah, Pacific Rim.
Yes.
Yeah, that's correct.
ดิม
You were a part of this movie, right? And
Yes.
Correct, correct.
how do you feel?
You know, it was such a hit in Asia as well.
Yeah.
I mean, we just, you know.
I think it looks the best, that's why too, so you
It's like
Yeah, no.
know.
I love when you do like this.
it's coming. The new episode.
The, well, the ne the sequel is coming in twenty seventeen.
Next time.
Uh, they're releasing the movie so everyone can see it in summer of twenty seventeen.
Uh-huh.
That's when they're gonna release it. It's gonna be filmed in around twenty
Mm-hmm.
twenty sixteen.
sixteen. It took around six to eight months to actually do everything.
Mm.
But you know, I'll, I'll let them know about Thailand, so you know, we could maybe do a premiere there or something.
Yeah.
Really?
Yeah, maybe, maybe,
Yeah, we can come over here, you know what I mean?
maybe.
Today.
Thank you very much. Thank you very much. Okay. I will be a M C on the stage. I will see you again.
Uh, last question that I wanna know.
I like her already. I like her already.
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าเขาชอบเธอ
อะไรนะ
แล้วตอนนี้
I like her already. She's a supporter.
นี่ไหนลองลองลองปล่อยใยใส่เขาดิปล่อยใยใส่
Thank you very much. But
เขาดิ
I already have a boyfriend.
โอ้โห
Oh, Jonah has a boy.
Sorry. Okay. ไป go to mission เลยดีกว่า today.
No no no
ไปเลยไหม เพราะว่าเขาสามคนเนี่ยขนาดแค่คนเดียวเนี่ยก็โอ้โหทำมาทั้งวันแล้วก็สามคนเนี่ยเราจะใช้เวลากันนานแค่ไหน
ไปเลยครับ อ่ะ ยังไงไม่รู้ เดี๋ยวไปกันเลย อ่ะ let's go มา
Let's go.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 
Go
Yes, yes, yes.
bounce เนี่ย hip hop
What?
hip hop style yeah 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 อ่ะอ่ะอ่ะ yeah
Oh, oh,
yeah อ่ะอ่ะอ่ะ
oh, oh. That, that, that's, that's embarrassing.
Can I can I change the people that go with me? Let's go!
Let's go.
Let's go!
Let's go.
เอ อ
Yo, wait for us, wait for us. No, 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 no.
Destiny! He is my destiny.
ไปกับฉันและเธอกับ Wonderful Thailand.